การดูแลยางรถยนต์เป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้ยางทำงานอย่างถูกต้อง และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ซึ่งสามารถดูแลได้ โดยดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง ตรวจสอบและบรรจุความกดอากาศของลมยาง ใช้เครื่องเติมลมในการเติมลมให้กับลมยางในระดับที่ถูกต้องตามค่าที่ระบุในคู่มือการใช้งานของผู้ผลิต หรือค่าที่กำหนดโดยผู้ผลิตรถยนต์ สอง ตรวจสอบและระเบิดลมยาง เป็นการตรวจสอบว่าลมยางมีรอยระเบิด หรือไม่โดยตรวจสอบด้วยสายตรวจจับรอยระเบิดบนผิวลมยางหากพบรอยระเบิด ควรเปลี่ยนลมยางใหม่ทันที สาม ตรวจสอบและจัดการสึกหรอลึก เป็นการตรวจสอบว่าลมยางมีสึกหรือลึก ในรอยยางหรือไม่ถ้าพบสึกหรือลึกควรเข้าร้านประเภทตรวจซ่อมลมยางเพื่อให้เชื่อถือได้และพบวิธีแก้ไขที่ถูกต้อง สี่ ตรวจสอบและรักษาความสมดุลของลมยาง เพื่อให้ลมยางมีอายุการใช้งานที่ยาวนานความรักษาความสมดุลของลมยางโดยใช้เครื่องหมายการอ่านความสมดุล หรือ character line ห้า ตรวจสอบและรักษาความตึงของลมยาง ควรตรวจสอบความตึงของลมยาง เพื่อให้การเคลื่อนที่ของรถยนต์ปลอดภัยและเหมาะสม หากพบว่าลมยางไม่ตึงอย่างเหมาะสม ควรปรับตั้งให้ตึงอย่างถูกต้อง หก ตรวจสอบและบำรุงรักษาความสมบูรณ์ของลมยาง ควรตรวจสอบและถอดลอกลมยางเพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ของผิวลมยางเช่นคลาสนิมผ่าหุ้มด้านในหรือผิวยางของลมยางที่มีชำรุด และทำความสะอาดลมยางให้สะอาดจากสิ่งมีชีวิตต่างที่อาจทำลายและทำให้เกิดอนุมูลอิสระลงในลมยาง เจ็ด กำหนดการเปลี่ยนลมยาง ควรติดตามฐานะและอายุการใช้งานของลมยาง โดยสม่ำเสมอแต่ละการขับขี่สามารถมีผลต่ออายุการใช้งานของลมยาง ดังนั้นควรเปลี่ยนลมยางทันทีเมื่อมีสึกหรือมีความเสี่ยงที่เกินกำหนด การดูแลยางรถยนต์เป็นสิ่งสำคัญเพื่อรักษาประสิทธิภาพ และความปลอดภัยของรถยนต์สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม และคำแนะนำเพิ่มเติม ควรปรึกษาคู่มือการใช้งานของผู้ผลิต หรือติดต่อศูนย์บริการรถยนต์ที่เป็นเจ้าของรถยนต์ของคุณ